ไม่เลือกงานไม่ยากจน วันนี้นะครับก็อยู่กับแชมป์โต๊ะจีน วันนี้เราก็มาออกโต๊ะจีนกันนะครับ3โต๊ะเราก็รับนะครับทุกคน โต๊ะเยอะโต๊ะน้อย สามารถพูดคุยกันได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้อาหารมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นคลิปด้วยคำชมก่อนเลย
อาหารเป็นยังไงบ้างครับ อร่อยนะครับขอบคุณนะครับ
อันนี้อาหารก็ออกสักพักแล้วนะครับลูกค้าก็กินไปแป๊บหนึ่งแล้ว
นี่นะครับนี่นะครับ อาหารเป็นยังไงบ้างครับพี่ขออนุญาตนะครับ เยี่ยมนะครับขอบคุณครับ
มาต่อที่เมนูแรกกันเลยครับ เมนูแรกก็คือออเดิร์ฟทะเลนะครับผม ก็จะมีกุ้งปลาหมึกปูอัดนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ เมนูต่อไปนะครับก็คือขาหมูพะโล้ตุ๋นยาจีนนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการเอาคะน้านะครับ แล้วก็จัดจานสวยๆคะน้าก็รองจานนะครับ แล้วก็มาสับหมูกันเลยครับผม ขาหมูเรานะครับ ก็จะตุ๋นจนเปื่อย จนแบบว่าเครื่องเทศนะครับ รสชาติเข้าเนื้อหมดเลยนะครับ เราก็จะมาสับให้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าขาหมูของเรานะครับ จะไม่เหมือนโต๊ะจีนทั่วไปที่เขาจะให้เป็นขาๆนะครับ อันนี้มันก็เป็นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ แต่สำหรับเราเราคิดว่าเป็นขามันดูแบบน่ากลัวไปนิดนึงอ่ะ เราก็เลยจะสับให้ลูกค้าเลยนะครับ แบบลูกค้าสามารถคีบทานได้เลยนะครับ เป็นคำๆได้เลย ก็จะสะดวกสบายต่อลูกค้าด้วย แต่อาจจะเพิ่มงานให้ทีมแม่ครัวพ่อครัวนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีคร
เราก็จะสับันะครับ
บ
เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม
ทานหมดเลยครับ ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เมื่อกี้ระหว่างที่เราทำกันอยู่นะครับ ลูกค้าก็เดินมาหาเรานะครับ ถามว่าบุฟเฟ่รับทำไหมนะครับ เราก็บอกลูกค้าว่ารับทำหมดเลยครับ โอเค เรามาสับกันต่อนะครับ หลังจากที่เราสับเนื้อรองไว้ข้างล่างแล้วนะครับ เราก็จะเอาหนังหมูนะครับ สับๆแล้วก็โปะไปด้านบนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็ยังคงสับกันต่อไปเรื่อยๆครับผม ระหว่างทำอยู่ลูกค้าก็มีแซวนะครับ ขอส้มตำปูปลาร้าด้วยนะครับ <laughs> ลูกค้าก็แซวนะครับ เนื่องจากโต๊ะที่กินอยู่ใกล้ๆกันที่เราทำเลยครับผมอ่ะไปทำกันต่อนะครับ ดูอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการหั่นแตงของทีมพ่อครัวเรานะฮะ เนื่องจากโต๊ะน้อยนะฮะ ก็เลยอาจจะสวยได้นะฮะ แต่ถ้า50โต๊ะ100โต๊ะอาจจะไม่ได้เนียบขนาดนี้นะฮะ เราก็หั่นให้ดูนะครับ ความใจเย็นของพ่อครัวเนาะ ดูสิ หั่นแล้วก็แบ่งเป็นกอง3กองนะครับ วันนี้เราออก3โต๊ะลืมบอกไปเลยวันนี้เราออกโต๊ะจีน3โต๊ะนะครับ โต๊ะน้อยเราก็รับทำนะครับ ถ้าไม่ได้ไกลจากอำเภอเมืองมากนะครับ กาญจนบุรีเนาะ ยังไงก็ลองทักมาสอบถามกันได้นะครับ นี่นะครับ เราก็เตรียมอาหารประมาณหนึ่งนะครับ กระเพาะปลาออเดอร์ทะเลขาหมูนะครับผม แปะซะปลาช่อนนะครับ เราก็เตรียมไว้หมดเลย นี่ก็เป็นน้ำแปะซะปลาช่อนนะครับ ของเราก็จะเป็นแบบสูตร